สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกคนดวงเฮงทุกท่านเลยนะครับ ก็สำหรับผลฮานอยนะครับ เมื่อวานนะครับเนาะ ก็ออกเก้า สามห้านะครับหนึ่งหก เออหลุดหมดเลยครับ หลุดหมดเลยครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยทุกทุกท่านด้วยนะครับ เออเมื่อวานเข้า อันนี้ไปหน่อยนะครับ วันนี้ก็ไม่เข้าสักตัวเลยนะครับ ก็ต้อง ขอโทษขออภัย ทุกทุกท่านด้วยนะครับนะ นะครับ เอาใหม่เอาใหม่ครับ เอาใหม่นะครับ ก็ ไปดูกันเนาะ อ่านะครับ ก็ต้องขอโทษกับสมาชิกที่เพิ่งติดตามใหม่นะครับ ก็ นะ ในงวดนี้นะครับ มาอย่างไวๆนะครับ มาไวไปไวครับ เลขเด่นนะครับสำหรับสายออกกำลังกายนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นสองตัวนี้นะครับ เก้านะครับ แล้วก็หก สองตัวนี้นะครับ สำหรับจับคู่นะครับ ก็จะเป็น มีอะไรบ้างเก้า สองนะครับ เก้าสาม เก้าหกเนาะ แล้วก็เก้าห้าครับ ก็ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับมีเข้ามีหลุดได้ตลอดนะครับ เออนะครับหวังว่าทุกท่านก็คงจะเข้าใจนะครับเนาะ หลุดงวดนี้นะครับต้องตามต่อนะครับ อย่าปล่อยให้หลุดเลยนะครับ หลุดแล้วต้องตามต่อนะครับ หกศูนย์แล้วก็ หกห้านะครับนี่นะครับคลิปนี้อาจจะไม่ได้คุยเยอะอะไรสักเท่าไหร่นะครับ ก็ มาสั้นๆครับมาไวไปไวครับในคลิปนี้ครับนี่นะครับ ก็ นี่เนาะเออเอาสามตัวไหมครับอ่านะครับสามตัวก็ ไม่รู้ว่ามีหวยอะไรออกบ้างนะครับ ช่วงนี้นะครับ ใครรู้ยังไงก็ พิมพ์สามารถพูดคุยคอมเมนต์บอกได้นะครับ ผมก็ทำเฉพาะ หวยฮานอยพิเศษนะครับ ได้ข่าวว่ามีธรรมดาด้วยใช่ไหมครับนะครับ ยังไงก็ บอกคอมเมนต์ได้นะครับ ถ้ามีธรรมดาสามตัวนะครับ ก็จะเป็น ศูนย์เก้าห้านะครับ แล้วก็ หนึ่งหกสาม เก้าหก สองนะครับ นี่นะครับสามตัวแล้วก็สองตัวนะครับ ตัววานก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ นี่นะครับ เอาใหม่เอาใหม่ครับ เอาใหม่ ก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับกำลังใจนะครับ ถึงจะเข้าจะหลุดนะครับ แต่ก็ยังเป็นกำลังใจให้กันนะครับอ๋อมาดูคนดวงเฮงนะครับ ดวงถึงจะเฮงถ้าไม่มีดวงก็ต้องมาดูคนดวงเฮงนะครับ ไปแล้วครับในคลิปนี้โชคดีเด้อครับ